วูฟแฮมตันครับผมพบกับเชลซีในเวลา 3 ทุ่มครับผมแล้วก็นิวคาสเซิลครับผมพบกับแมนซิตี้ในเวลา 3 ทุ่ม 15 และสเปอร์ครับผมคู่แมตช์คู่ใหญ่พบกับลิเวอร์พูลในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับผมและแมตช์ที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้พบกันแน่นอนในวันที่ 19 ธันวาคม 2564 ในศึกพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยรายการนะครับผมโคตรเด็ดกลับมานำเสนอทีเด็ด3คู่อีกแล้วนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเรามาดูที่คู่แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมวูฟแฮมตันครับผมเปิดบ้านพบกับเชลซีก็อย่างว่าแหละนะครับผมว่าเชลซีนี่ช่วงนี้ก็อยู่ในขาขึ้นนะครับผมก่อนที่จะไปสะดุดให้กับเวสต์แฮมนั่นเองนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าเวสต์แฮมนี่ใครๆก็สะดุดกันนะครับผมทีมใหญ่นี่พากันแตกกันระนาวเลยแล้วกันนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงวูฟแฮมตันนี่จะต้านทานทางด้านของเชลซีอยู่หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าในแมตช์ที่เป็นความทรงจำของผมนะก็คือลิเวอร์พูลเตะกับวูฟแฮมตันนี่ก็ยิงได้ในนาทีสุดท้ายนั่นเองนะครับผมหรือว่ายิงได้ในช่วงเวลา ในช่วงที่ทดเวลาบาดเจ็บนั่นเองนะครับผมก็ดูจากสถิติการพบกันแล้วนี่ก็เป็นเชลซีนะครับผมที่ทำได้ดีกว่าแล้วก็เชลซีนี่ค่อนข้างที่จะมีขุมกำลังคนที่พร้อมกว่านะครับผมแล้วก็ถึงแม้ว่านักเตะเขาจะเจ็บไปบ้างนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงเชลซีก็น่าจะคว้าชัยได้อย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ต้องรีบขึ้นไปอยู่ที่1คืนให้ได้นะครับผมไว้ว่ายังไงคู่นี้ฟันธงที่เชลซีแล้วกันครับผม ทางด้านของนิวคาสเซิลครับผมพบกับแมนซิตี้นะครับผมก็นิวคาสเซิลนี่ค่อนข้างที่จะเป็นทีมที่เรียกได้ว่าตำนานเคยยิ่งใหญ่นะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้มีเศรษฐีมาเทคโอเวอร์ไปแล้วก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรมากมายนะครับผมเพราะว่า ตลาดก็ยังไม่ได้เปิดเนาะก็เอาเป็นว่ายังไงก็รอลุ้นตอนตลาดเปิดแล้วกันนะครับผมว่านิวคาสเซิลนี่จะดึงใครมาเล่นบ้างนะครับผมหลังจากที่ได้มหาเศรษฐีคนใหม่ไปครองนะครับผมแล้วก็ทางด้านของแมนซิตี้นี่ก็อย่างที่รู้กันครับผมว่าขุมกำลังพลนี่ไม่ต้องสืบครับผม world class เกือบทุกตำแหน่งเลยก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็อยู่ในช่วงขาขึ้นของแมนซิตี้ด้วยก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็นักเตะที่ผมชื่นชอบอย่างรุนแรงเลยนี่นั่นก็คือพร็อพโฟเดนนั่นเองนะครับผมก็ออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าผมนี่ไม่ใช่แนวไม่ใช่แฟนแมนซิตี้นะครับผมแต่ว่าค่อนข้างที่จะ แมนซิตี้ปีนี้มันดุเดือดจริงๆนะครับผมก็เรียกได้ว่าดุเดือดพอๆกันกับเชลซีที่เรียกได้ว่ามีดีกรีแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีที่แล้วนั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวกลับไปนอกเรื่องก็มาดูวิเคราะห์ head to head กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมก็เรียกได้ว่ามาชนะมา2นัดติดนะครับผมส่วนทางด้านของนิวคาสเซิลนี่ก็แพ้มา แพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ไป4-0เลยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ดูสักเท่าไหร่นะครับผมก็ดูบ้างไม่ดูบ้างนะครับผมเพราะช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าก็ยังติดตามข่าวสารอยู่เสมอเพราะฉะนั้นยังไงข่าวสารที่ผมได้มานี่ก็ต้องฟันธงที่แมนซิตี้อย่างแน่นอนนะครับผมว่าแมนซิตี้นี่ก็ต้องเบียดเบียนกับทางด้านของเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลเพื่อที่จะขึ้นไปอยู่ที่อันดับ1เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นฟันธงที่แมนซิตี้ครับ และก็มาดูคู่ที่เรียกได้ว่า ต้องมันหยดติ่งอย่างแน่นอนนะครับผมท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับผมพบกับลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับผมซึ่งคราวนี้สเปอร์เป็นเจ้าบ้านด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าสเปอร์นี่ก็มีนักเตะที่ใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นหูอยู่บ้างนะครับผมแล้วก็ต้องเรียกได้ว่าอยู่ในขาขึ้นของสเปอร์จริงๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นซอนฮุนมินนะครับผมหรือว่าจะเป็นนักเตะต่างๆที่เรียกได้ว่าขุมกำลังก็น่าจะน่ากลัวแล้วก็ผวาพอตัวสำหรับลิเวอร์พูลนะครับผมส่วนลิเวอร์พูลครับผมก็เรียกได้ว่าอยู่ในขาขึ้นของโมฮัมเหม็ดซาร่าเหมือนกันนะครับผมเรียกได้ว่าหลายๆนัดเนี่ยโมฮัมเหม็ดซาร่านี่ยิงติดกันหลายๆนัดเลยนะครับผมแล้วก็อยู่ในขาขึ้นของโอริกี้เหมือนกันนะครับผมหรือเขาเรียกกันว่าเทพกี้นั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงคู่นี้นี่ถ้าดูอัตราการต่อรองแล้วเนี่ยก็ลองวิเคราะห์กันดีๆนะครับผมว่าจะเอ็นเอียงไปทางฝั่งไหนนะครับผมแต่ทางด้านของผมเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันไงก็ถ้าเป็น2 ปีที่แล้วนะครับผมก็ต้องเรียกได้ว่าลิเวอร์พูลทุกราคาอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าค่อนข้างที่จะมีกำลังพลแล้วก็มีทักษะการเล่นแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไร มีแรงบันดาลใจในการเล่นค่อนข้างที่จะเต็ม 100% อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเรามาดู head to head กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมว่า2คู่นี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผม head to head ครับผมเป็นลิเวอร์พูลนะครับผมที่ทำได้ดีกว่าใน2นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับผมแล้วก็เจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงถ้าดู head to head อย่างเดียวนี่ผมว่ามันก็คงไม่เพียงพอนะครับผมจากสถิติหรือว่าตัวเลขอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเพราะลิเวอร์พูลนี่ก็ค่อนข้างที่จะ มีสถิติแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีตำนานที่เรียกได้ว่าชื่อชั้นชื่อเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะโด่งดังพอตัวเลยแต่ว่าก็เคยแป๊กๆมาหลายรอบแล้วนะครับผมอย่างปีนี้ก็แป๊กให้กับเวสต์แฮมนั่นเองนะครับผมแต่อย่างว่าอะไรครับผมว่าเวสต์แฮมนี่เป็นทีมที่ตบทีมใหญ่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าล่าสุดนี่เวสต์แฮมก็ พ่ายแพ้ให้กับอาร์เซนอลนะครับผมหรือว่าใครหลายๆคนก็แซวเข้ามาแซวกันนะครับผมว่าหรือว่าอาร์เซนอลไม่ใช่ทีมใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนทางด้านของสเปอร์ครับผมก็หลังจากที่เลื่อนเตะไปจากเลื่อนเตะกับไบรตันไปนะครับผมก็ยังไม่ได้มีผลงานอะไรให้ดูโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงผมคิดว่ายังไงในคู่นี้นี่น่าจะเป็นลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นแทงไปเลยครับผมลิเวอร์พูล และยังไงใครที่ยังไม่มีเว็บไซต์เล่นนะครับผมก็สามารถสมัครได้เลยนะครับผมที่เว็บไซต์ FIFA 12 Go นะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะสมัครนี่ก็เอาง่ายๆเลยนะครับผมก็สามารถคลิกลิงก์ที่คลิปข้างล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้อย่างแน่นอนนะครับผมยังไงสำหรับคลิปนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงทายผิดหรือว่าให้ทีเด็ดผิดไปต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมแต่ว่าถ้าผมเล่นเนี่ยผมก็เล่นตามนี้เลยแล้วกันนะครับผมว่ายังไงผมเล่นทุกสัปดาห์ในเม็ดเงินที่ตัวเองพอใจนะครับผมยังไงก็อย่าหักโหมแล้วก็อย่าหนักหน่วงกันมากเกินไปแล้วกันนะครับผมเล่นพอเอาสนุกสนุกดูบอลบันเทิงบันเทิงไปนะครับผมยังไงสำหรับคลิปนี้เตือนด้วยความหวังดีแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ